วันนี้ผมพามาที่เหนือดอยแคมปิ้งนะครับ เหนือดอยแคมปิ้ง มีเบอร์โทรด้วยไป เราไปดูเบอร์ดูเบอร์โทรก่อน อ่านี่นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง นะครับ เข้าไปดูข้างในกัน อ่า เหนือดอยแคมปิ้งอยู่ตรงไหน เหนือดอยแคมปิ้งอยู่ตรงไหน อยู่บ้านบวกจั่นนะครับ หรือบ้านทุ่งเรา อ่า อำเภอตรงนี้อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อ่า เดี๋ยวนะจะเราจะเห็นไหมเนี่ย ไหนๆก็มาขอเดินเส้นนี้ดีกว่า อันนี้วิถีวิถีแบบชาวบ้านแบบคนชาวเขาเลยนะครับ แบบคนดอยเลยนะครับ ก็คือใช้ยางรถยนต์ แล้วก็เอาปูนใส่นะครับทำเป็นทางเดิน ซึ่งซึ่งแถวเนี้ยเวลาดินดินสไลด์เออนี่เขาจะทำแบบนี้นี่นี่นี่ เนี่ย เวลาเขาถมที่หรือว่าทำบ้านเขาจะใช้ทำแบบนี้ครับเขาจะลองเป็นชั้นเป็นชั้น อันนี้คือใช้งานจริงนะครับ ผมขึ้นมาที่เนี่ยบ่อยมาก อ่าข้างบนนั่นคือบ้านพักของโครงการหลวงทุ่งเรานะครับ ตรงเสาสัญญาณโทรศัพท์ ผมมาพักที่นี่บ่อยมากเมื่อก่อน แล้วก็จุดเนี้ยผมเคยมานั่งดู ทะเลหมอกตอนเช้านะครับ ชอบมากเลยแถวเนี้ย ไม่ไม่คิดว่าวันหนึ่งผมจะมาเที่ยวที่นี่ ในสถานะ ของที่นี่คือกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นที่พักนะครับ เป็นแคมปิ้งนะครับ ตอนนี้มีแต่แคมปิ้งนะครับ ไม่มีบ้านพักนะครับ ถ้าเรามาพักห้องน้ำที่เราจะใช้จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับ ตอนนี้มีอยู่ห้าหลังนะครับสำหรับเต็นท์ เขาใช้ปอกบ่อ ประมาณนี้ครับ เขาใช้ปอกบ่อทำ นะครับ เป็นปอกบ่อ ก็ไอเดียดีนะ แล้วก็ ต้นดาวกระจาย นี่นะครับสำหรับเต็นท์ที่พักโดม ตอนนี้บ้านบวกจั่นที่พักแบบนี้ขึ้นเยอะมากนะครับ ตอนนี้ที่นี่มีโดมเดียวนะครับ แล้วก็ เน้นเต็นท์นะครับ มีเต็นท์อยู่ห้าหลัง แล้วก็โดมที่พัก โดมที่พัก โดมที่พักเมื่อกี้ผมเดินมาดูรอบนึง ค่อนข้าง น่านอนเลยนะครับสำหรับโดมที่พัก ตอนนี้ไม่มีแอร์นะครับ เป็นพัดลมนะครับ แล้วก็ดูวิวดูวิว จุดนี้ จำชื่อง่ายๆเหนือดอย คือเหนือดอยคือ มันสูงกว่าดอยอื่นๆอ่ะคือสูงมากแล้วแล้ว กลางคืนเลยนะครับไม่ใช่ว่าตอนเช้าอย่างเดียวนะครับตอนกลางคืนเลย โซน ล่องล่องภูเขาล่อง ป่าเนี่ยนะครับมันจะเป็นทะเลหมอกเห็นตั้งแต่กลางคืนเลยนะครับเพราะว่าผมมาพัก อ่าผมมาพักที่ไหนอีก ผมมาพักน้องน้ำโฮมสเตย์ข้างล่างนู่นนะครับแล้วก็บ้านพ่อหลวง เกษมอีกที่หนึ่งข้างหน้านู่นนะครับไม่ไม่ใช่แค่ข้างหน้าใกล้ๆนะคือคนละฝั่งดอยอะครับ คือคือมาค่อนข้างบ่อยผมอะ แต่แต่ตอนนี้กลายเป็นที่พักแบบ เยอะมากอันนี้ดอก ดอกบานชื่น ดูวิวดูวิววิวสวยมากเลยนะครับตอนนี้อยู่ใกล้กับเสมิงมากเลยครับลงจากตรงนี้ไปไม่เกินสิบกิโลจะถึงตัวอำเภอเสมิงนะครับ มาได้สองทางสามทางนะครับมาจากอำเภอเสมิงมาจาก แม่ริม หรือว่าทางม่อนแจ่มนะครับหรือว่าจะมาจากอำเภอหางดงก็ได้นะครับ ดอกไม้ดอกไม้เมืองหนาวสวยนะครับดอกไม้เมืองหนาวยังไงก็สวย ดูสีสันเขาดิ
ช่วยกันทำทุกอย่างเลยช่วยกันทำสองพี่น้อง
ดอกไม้ปลูกเรื่อยๆนะครับสำหรับดอกไม้เนี่ย ดูดูดูไอ้ที่ผมบอก เขาใช้ ยางรถยนต์ยางเก่ารถ เอามาทำทางเดิน
ฮะ เรา ตีนดอยนี่เลย
ก็ เข้าไปดูในเพจนะครับสำหรับคนที่จะมาพัก ตอนนี้มีลานกางเต็นท์เพิ่มอ่ะพาไปดูเลยดีกว่า น้องครับอันนี้อยู่เขตอำเภอเสมิงหรือ
อำเภอเสมิงค่ะ
ไม่ใช่แม่ริมนะ
เอ่อถ้าเป็นตัวหมู่บ้านเนี่ยคือแม่ริมแต่ว่าท่านตั้งแต่บนแนวเขาเนี่ยลงไปอันนี้คืออำเภอเสมิงแล้วค่ะ อยู่ติดต่อกันเลยอ่ะ
เป็นเขตติดต่อถ้าเกิดตัวบ้านเป็นอำเภอแม่ริม
ค่ะ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าบ้านเลขที่พวกหนูก็ยังเป็นอำเภอแม่ริมอยู่นะคะ
โอ้โหงงไหม <laughs> ตัวตัวบ้านอำเภอแม่ริมแต่ว่า
คือคือ
แต่ว่าพื้นที่ทำกินเนี่ยคือเขตอ่าเสมิง ผมไม่อธิบายแล้วเดี๋ยวผมจะงง ดอกไม้ดอกไม้สวยดีนะดู อ่าข้างๆอันนั่นคนละเจ้านะครับ ข้างๆนั่นชื่ออะไรนะเดี๋ยว เมื่อกี้ผมเห็นป้ายผม <laughs> แวบๆน้องข้างๆนั่นของชื่ออะไรนะ
แก้วตาโฮมสเตย์ค่ะ
แก้วตาโฮมสเตย์อ่าจะเป็นสองเจ้านะครับอยู่ใกล้ๆกัน ผม ผมไม่ได้ค่าโฆษณานะ ผม บอกได้บอกอะ <laughs> โอ้โหยอมรับเลยว่าปลูกดอกไม้ได้สวยมาก ดอกดอกบานชื่นเนาะ ดูดิ สวยสวย ที่นี่ได้เปรียบเรื่องวิวนะครับเรื่องวิว ก็ คำว่า ลานกลางเต็นท์ คือตอนเนี้ยเขาทำที่กางเต็นท์เพิ่มไปสองอัน เนี่ยครับ ก็คือ ถ้าลูกค้าจะมากางเต็นท์เอาเต็นท์มาเองก็ได้นะครับถ้าเต็นท์มาเองนี่คนละร้อยห้าสิบแต่ถ้าเกิดใช้เต็นท์ของที่นี่ ไม่จำราคาไม่ได้เมื่อกี้เขาก็บอกผม ก็คือตอนนี้มีเพิ่มสองจุดนั่นนะครับกับด้านบนจุดหนึ่ง นั่นนะครับด้านบน ที่กางเต็นท์นะครับ แล้วก็ ตรงนี้น่าจะปลูกดอกไม้หรือไม่ก็สตรอเบอรี่เพิ่มนะครับ มีอาหารเช้าบริการด้วยนะครับสำหรับที่นี่ จุดที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เหรอก็คือจุดนี้เหรอเหนือดอยโฮม เหนือดอยแคมปิ้งอ่าใช้คำว่าแคมปิ้งนะครับ วิวดีสูงมาก นี่นะครับแดดส่องสะท้อนแสงหน่อย อ่ามาใครไม่เคยเห็น ต้นอะโวคาโด ก็มานั่งถ่ายรูปคู่กับต้นอะโวคาโดได้นะครับ จากตรงนี้ไปมีที่ท่องเที่ยวรองรับก็คือม่อนแจ่มกับ อำเภอเสมิงนะครับ ถ้ามาช่วงหน้าหนาวนี่บอกเลยพีคมากที่นี่ อ่า เขาเรียกอะไรนะโฮมสเตย์ขึ้นเยอะมากเลยตอนนี้ สูงสูงมากด้วยแถวนี้ อ่า อีกหน่อยก็คงจะเยอะนะอย่างม่อนแจ่มซะละมั้งผมว่า <laughs> บ้านหลังที่ผมไปพักบ่อยๆนะครับหลังคาสีขาวนู่น บอกเลยใครอยากเห็นทะเลหมอกเปิดเต็นท์มานี่เห็นเลยนะครับสำหรับที่นี่ไม่ต้องเดินไปไกลเลยคือเปิดเต็นท์มาเห็นเลยนะครับเห็นตั้งแต่กลางคืนเลยนี่ ถ้าเป็นกลางคืนนะเราจะเห็นร่องหมอกไอ้ร่องภูเขาเนี่ยครับหมอกมันจะลอยวิ่งมาเป็นเส้นตามภูเขาเลย ก็อีกหนึ่งที่นะครับแนะนำสำหรับ สถานที่กางเต็นท์นะครับแคมปิ้งนะครับเชียงใหม่ ผมไม่ได้ขอเบอร์โทรไว้นะครับมีชื่อมีชื่อแล้วมีชื่อของของ อ ที่พักที่นี่แล้วก็ลองค้นหาดูใน ในเพจเขานะครับในเพจ Facebook ดอกไม้สวยมากครับ โอ้เส้นทางเหรอ เป็นทางคอนกรีตนะครับแล้วก็เส้นทางชันมากนะครับ เส้นทางค่อนข้างชันนะครับ เครื่องพันสองมาได้ไหมได้นะครับเพราะว่าเป็นถนนคอนกรีตหมดเลยนะครับ โอ้ชอบมุมนี้จังเลยดอกไม้สวย อ่าด้านล่างนี่โอ้มันมีหลายอย่างข้างล่างสุดน่าจะเป็นดอกอ่า ดอกทานตะวันเนาะ ดอกทานตะวันแล้วก็อันนี้เป็นดอกคอสมอส แล้วก็อันนี้จะเป็นดอกอ่า บานชื่น สวยสวย เหมาะมากเหมาะมาก โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับ